ใช่ Recording has started แล้ว stop ไงอะ
ที่ถ่ายแบบจังหวะที่มันเข้าแล้วถอยเข้าแล้วถอยสักสามครั้งอ่ะ
ถ้าจะหยุดก็ Ultimate เอฟ เก้า อีกรอบหนึ่ง
นี่ไงถ่ายไปก่อนปล่อยไปก่อน
ให้มันเข้าสักสองสามรอบมันจะได้รู้ว่ามันเป็นบอทเป็นอย่างนั้นอ่ะมาโค
เรียบร้อยมึงเจอตำรวจไอ้สัตว์
ผู้พิทักษ์กฎหมาย
เออแล้วเดี๋ยวตำรวจจะฆ่ามึงด้วย
ผู้ที่ชนประชาชนได้
อืม
โจที่บอกว่ารีบ
บอกว่า ไม่ได้ชนแล้วหนี
เออพอแล้วแหละหลายรอบแล้ว
ไม่
วนเข้าที่เดิมตลอดนะ
ดูก่อนไหมดูอีกรอบหนึ่งไหมเพื่อความชัวร์
นั่นไงปล่อยไปเรื่อยๆกี่วิแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
แกล้งแกล้งพิมพ์ถามแกล้งพิมพ์คุยด้วย
เปิดทิ้งไว้นี่สบาย
พิมพ์คุยด้วยนายทำไรอ่ะเราไม่ตอบอะไรเงี้ย
ทำไรอ่ะ
พี่โฟกไม่เปิดแดงสุดมันอ่ะ
นี่ทำไรอ่ะเตง
เรียบร้อยไปหวัน
วันที่เดินตลอดเลยนะ
ไม่เดินบ้างเหรออะไรเงี้ย
เออ
กดอยู่ทางเดียวไม่เมื่อยเหรอ
ขยันนะ
โอ้
ขยันพิมพ์ซะด้วย
เออ
จะพิมพ์ได้ยังไงเออ
เขาฟาร์มอยู่พี่เขาพิมพ์ไม่ได้
เออ
ว่าง
เห็นแบบว่าทำคอมโบอยู่อะ
โอเคโอเค
มันจะพิมพ์ได้ยังไง
ไปก่อนปุ๊บนี่ไงไปดูดเลือด
ไม่เปลี่ยน skill บ้างเหรอทำใช้อยู่สามสี่
โอเค
skill นั้นอ่ะ
เออ
ใช่ ถ้าพิมพ์เดี๋ยวมาโครมันรัน
กดกดหยุดกดอะไรนะกดหยุดกดอะไรนะ
ตุ้ม เกาะ กลับมา
Ultimate เอฟ เก้า
เลือดเกาะ